สวัสดีพร้อมกับทักทายพี่น้องกับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ เมื่อคืนช่วงประมาณตี 5กว่าๆครับฝนตกเทลงมา ผมออกมาส่งข้าวพ่อครับ พ่อเพิ่นมานอนนาสูบน้ำพ่อมาสูบน้ำยามใด ฝนตกยามนั้นครับพี่น้อง จื้นโอ้ยเบิ่งสภาพครับ <laughs> ปานได้เหี้ยมากครับตีน พอดีขี่รถกายมากครับพี่น้อง ตาคนผ่านมันผัดเหลียวเห็นเห็ดก็เลย เบรกรถเกือบบ่ทันครับ เบิ่งเห็ดเด้อครับพี่น้อง เห็นพี่ลี่ออกมาหน่อยๆนะครับ ขาวๆนะครับ พี่ลี่ขึ้นมาหน่อยๆครับ พ่นขึ้นมาหน่อยๆใบไม้ปกอยู่ ว่ามันโคกแห้งว่านเห็ดสิบ่ น้อยมีเห็ดตะไคร้ออกตัวนี้ จะได้เลาะป่าเบิ่งจะข้าวกันจิค่อยสิลงไป ส่งเขาพ่อครับเนี่ย ตะไคร้พี่น้องเห็ดตะไคร้ นี่ มาแล้วครับจูมกำลังงามครับ กำลังพ่อจีแก้วดีๆนี่แหละครับ ก็เห็นดอกเดียวเดี๋ยวเลาะเบิ่งครับ ว่าสิมีเพิ่มเติมอีกบ่ มีดอกเดียวเท่านี้ติ เลาะเบิ่งครับเลาะเลาะเลาะไปนำกันครับพี่น้อง มีคนมาเบิ่งโอ้ยมันเฒ่าแล้วบ่เห็ด ตะไคร้เด้อครับเนี่ย มันเฒ่าแล้วติโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เด้อครับพี่น้องนี่ ได้สองแล้วพี่น้องได้สองแล้ว มันเคยออกอยู่ไสเฮาก็จำไปครับอยู่หน้าเจ้าของสิ เวลาเฮามาหาเฮาก็หาหม่องมันเคยออกมันมีเสืออยู่มันก็สิออก คือเก่าครับ ก็มันออกน้ำมันเขาก็จำไปครับ มาอีกแล้วครับพออีกแล้ว เห็ดขาวครับรอบนี้ นี่ เก็บอยู่หน้าครับเก็บอยู่หน้า สามแล้วครับสามแล้ว มันสิมานแล้วบ่ครับบัดนี้ นั่น อีกแล้วครับ มันสิมานแล้วบ่ครับบัดนี้ นี่ เขียวลื่นตือฝุ่นพี่น้องดอกหนึงตั้งฝุ่น นะครับ ไปมองเคยออกของกระไดอย่างนี้แหละครับ มาได้พี่น้องมาเลยน่านี่ เห็นบ่ จะได้แก้วแล้วครับบาดนี้ ครับ ตะไคร้ครับพี่น้องได้อีกสอง รอบังอีกก่อนครับรอบังอีกก่อน จีน้อยครับจีน้อย นั่น โอ้ยว่ามันโคกง่ายกับสีออกอยู่แต่ ไปเก็บเห็ดแต่ วันนี้นั่งจอยไปหาเก็บเห็ดกันนะ ครับ ก็มีอยู่ครับเห็ดตะไคร้เด้อครับช่วงนี้ ไข่กำลังออก ตรงไหนเคยได้ก็มาจอบมองมันเคยได้เลยครับอยู่หน้า วับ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 ได้แก้วเลยได้พี่น้องหลายดอกเนาะ ไข่ เห็ดตะไคร้ครับเห็ดตะไคร้นี่1 2 3 4 5เห็ดตะไคร้5ดอก ที่เหลือเป็นเห็ดขาว ตะไคร้สวยๆ ฝนตกมันอยากเปื่อนจังเลยครับ หอมพี่น้องหอมปานแก้มผู้สาว อาหารอยู่รอบตัวเฮาครับเพียงแต่ว่าเฮาสิฮู้วิธีหากินบ่เท่านั้นครับ มื้อนี้ออกมาส่งเขาก็ได้แก้วเห็ดไข่แล้วครับ คุ้มค่าอยู่พี่น้อง แก้วน้อยๆครับใส่พริกหลาย ลงไปเบิ่ง ทุ่งนาจักหน่อยครับพี่น้อง ไปเบิ่งดูว่าเขาเพศักดิ์เป็นไดแน่ครับ รอรับชมทุ่งนากับบรรยากาศบ้านๆไปนำกันครับพี่น้อง ไอ้เห็ดตะไคร้ 3-4 ดอกเลย ฮะ พวก ที่มองกันซาวปลาหยาก็ได้2 ดอก เขาอยู่ปากเบียน ฝนตกบ่แห้งบ่
แห้งเลยอะ
ที่บ้านที่เฮ่เฮ่เฮ่เม็ดใหญ่อยู่เลย
ไม่มีน้ำพวกให้แบบ
เอาไว้ตำแก้วว่าเห็ด ได้แจ่วอยู่เด้ ปาดเก็บแล้วถึงทั่ว
นี่เท่านั้นละ
ผักสดๆพี่น้อง พอแล้วเก็บแล้ว ซ่อมยอดบักอือ บักงิ้วโอ้ได้ผักในบ้านแล้ว
เอ้ยซื้อน้ำมันมาสิน้ำมันหมดแต่เมื่อคืน
ยังคือเบิดไว้แต่
หมดมือหมดเว้นเนาะ4-5 ทุ่มมันจะหมดดับเอาเอง คิดแต่เมื่อคืนน่ะ
มันเป็นสิ้นแท้
เออ
เนี่ย
ไม่ว่ายังหลายอยู่ดอก
ฟักทองสวยๆครับ บ่ได้เอาเงินออกมานำแล้ว
แล้วกูจะไปรัดเอาอยู่หน้าเพราะยังคิดมากน่ะ แล้วเอาไฟเอานี่ไปซาดมันค่อยหมดเดี๋ยวเอาหัวนั่นมาแทน หัวอยู่เฮียน
บ้านฝนสิแห้งอยู่นะเฮ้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 มา
อย่างฝนตกเข้าเดี๋ยว ตกลิ้นซื่อ
พ่อมาสูบใส่รอบที่3แล้วครับ บ่ซั้นบ่ได้กินข้าวครับมันแห้งมันแล้งคักหลาย สูบใส่นารอบที่3แล้ว สูบบ่พอคาวก็แห้งแหมพี่น้อง ข้าวกำลังเขียวกำลังงามบ่มีน้ำขังก็ บ่ได้กินข้าวแล้วครับ ท้องนาสีเขียวครับ ขี้ฟ้าก็พุ่นพี่น้อง เป็นยางไหลย้วยๆอยู่เด้อครับ แต่ว่าแฮ่งบ่ตกแรงซั่นเด้ บรรยากาศทุ่งนาครับกับรถไถสูบน้ำ ใช้งานนา แห้งแตกเหือบครับ สูบมาแต่ไกลๆพู้นพี่น้อง ผมมาใส่นี่หัวหน้าเลยครับ รถไถอยู่ไกลๆพุ่น เขากำลังสิงาม คันมีน้ำขังก็งาม บ่มีน้ำก็บ่งามครับเขา น้ำคือชีวิต เทวดาก็บ่เห็นใจครับปีนี้ ปีกายไปตกคักตกแน่โพดจนท่วมจนล้น เป่งก็บ่แห้ง ขี้ฝ้าก็หลายอยู่เด้อครับ ยังบ่ตก ลาพี่น้องไปกับบรรยากาศทุ่งนาครับ ท้องฟ้าสีคราม ตัดกับสีเขียวของกอข้าวครับ พ่อมานอนสูบน้ำมาส่งข้าวพ่อครับมื้อนี้ แวะเก็บเห็ดตะไคร้ครับ พาพี่น้องรับชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ข้าวเขียว งามหูงามตาสบายตาครับ จักหน่อยข้าวก็สิเปลี่ยนเป็นสีทองครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดี สวัสดีครับ จะได้เข้าไปซื้อน้ำมันมาให้พ่อครับ น้ำมันพ่อเบิด